สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลิน สารบันเทิง วงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ หลังจากที่ลูกบ้านนะครับได้ฟินกันยกบ้านไปแล้วจากคลิปที่แล้วใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับ <laughs> ก็กลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้บอกเลยว่า ฟินกันยกบ้านเลยสำหรับความดุดันนะครับดุดันไม่เกรงใจใคร นะครับแบบนี้เลย สำหรับจากบอสบอยได้ใจจริงๆ แล้วก็มาดูคลิปนี้นะครับ คลิปนี้แอดมินก็จะพามาชมบรรยากาศด้านบนเวทีของบอสบอยซ้อแอนรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ
นอนจนแบบ
น้องตายสวนันท์ครับน้องตายสวนันท์ปริญญาตรีมหาวิทยาลัยมหาสารคามวิทยาลัยดุริยางคศิลป์เอกหมอลำพี่น้องครับ
ตื่นหาโมง ตื่นขึ้นมา เจ็ดสิบแปดสิบสายบ่ได้รับ นี่แต่โทรติดต่องาน
น้องตายจบปริญญาตรีเอกหมอลำกับการก้าวขึ้นมาเป็นศิลปินนางเอกบนเวทีหมอลำใจเกินร้อยครับหัวหน้าบอยเป็นผู้ตั้งให้พี่น้องเป็นผู้สนับสนุนครับเดินตามฝันพี่น้องฝันบอนะครับเป็นหมอลำหมอลำก็ต้องมีทีมาการมีพี่น้องเมื่อนี้มาขอเป็นโอกาสพี่น้องที่จากพี่น้องอำเภอเพ็ญพี่น้องอุดรธานีครับที่ลาไปแต่งตัวงามๆมาลำสู่พี่น้องเขาฟังมาส่งน้ำตอนก็ขอทำน้องขอนแก่น
ไปหนาเวทีบ่เว้าน้ำเด้อ เครียด เครียดบ่เว้าน้ำเลย ถ้าเด็กหน่อยไป ตื่นหนาเวที มันเข้าบ่ได้มาโซนี่
ขอบคุณทุกความมาทุกแง่ใจพี่น้องจากหลายๆสถานที่ครับวันนี้ท่านเป็นแห่งใจก็ชมงานการแสดงด้วยกับทีมงานหมอลำใจกระน้อยครับได้รับความเมตตาจากท่านนายกครับให้โอกาสกับลูกหลานทีมงานหมอลำใจกระน้อยมีโอกาสมาความบุญความกุศลสำหรับ
โดนหรอก เอาตอนนั้นในตอนปิดวงแหม คอนเสิร์ตอันแอนบอยเนาะแบบเวทีหน่อยๆ คนบัก อยู่นี่ล่ะ ยวน อยู่ที่ว่าการอำเภอเพ็ญน่ะ
ลีลากามเทพที่ซ้อมมาเนี่ย
ครับเติมพลังให้กับบอยศิริชัยอยู่เสมอเพื่อให้หมอลำใจเกินร้อยเขาได้ประคับประคอง
เรียกโดนผู้ออกเด้อ
ได้ผ่านเลยทุก
ฮะ
เรียกโตนผู้ออกเด้อผู้ออกเด้อกับมี่
สถานการณ์ โควิดสองสามปีที่ผ่านมาบ่มีเงินเลี้ยงลูกน้องเที่ยว
บ่มี
ไม่อะจริง
มาบ้านสมเสามาขอเงินน้ำพอเหลิม
ๆแล้วมันมันอยากให้ ทุกคนมีหน้าที่นะมีมีมีล็อกของมันแล้วแต่ถ้าเรื่องนั้นก็คือ
ผมก็จังอยากเว้าเต็มปากว่า คันบ่มีคุณพ่อเฉลิมชาติหรือแม่พยินตาหมอลำใจเกินร้อยกับบ่มีมือนี้
มันเป็นแค่ช่วงหนึ่งที่เราเอามาเล่นเฉยๆก็ก็บ่ได้อยากไปคิดว่ามันต้องเป็นหลักของสินะ
แต่ว่าคนแฟนคลับส่วนมากเขาก็อยาก
ครับสวดสวดแน่
มันไม่ได้เกี่ยว
ให้เล่ม
ได้ถือว่า
ลีลา
สำหรับแอน
ท่านเป็น
กามเทพ
แอนมองว่ายิ่งแอนไม่ได้ซ้อมแอนยิ่งทำไม่เต็มที่
ผู้ สืบสานวัฒนธรรมครับเพิ่นบอกว่า
แอน
มันก็เลิศ
ฮักบอย
บ่อยากบ่
กว่ามันหรอ
ศิริชัยเพราะว่า
บ่แม่นว่าขี้ข้านแต่รู้สึกว่ามัน
อยากสนับสนุนคนทำมาหากิน
มันบ่
นะฮะว่าแม่กับพ่อเพิ่นเป็นคนสู่ชีวิตคือกันตอนนี้
แมนแม่เราเราคือเขาบ่ได้ซ้อมแล้วเขารู้สึกว่ามันบ่แมน
ได้เป็นผู้นำชุมชนนะครับ
ใช่แล้วมันมันไม่ชวนคือเราทำได้ดีกว่านี้เรารู้สึกว่าแต่ว่า
ขอให้ท่านทั้งสองและก็ครอบครัวสุขภาพแข็งแรงนะครับ ร่วมถึงพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำพร้อม
พอมันแบบเนี้ยมันไม่ดี มันบ่ดีแบบ
มืออื่นนี่ก็ไปว่าไกลบ้านเชียงยืน
อีหลี คันทาอันใดทาอัน
ครับแอนอรดีก็สิไปน้ำกัน
คันลองเพลงชั่วลองเพลงชั่วดีกว่าคันคันบ่ชั่วคืออยาวไปขายกับ
นะฮะ หลายคนตั้งหน้าตั้งตารอคอยมากมือนี้ผมก็ดีใจที่พี่น้องมาให้กำลังใจยังอบอุ่นคือเก่า
ถูกบ่แม่ ถูกถูก แล้วคือทุกอย่างอ่ะผลงานก็คือมันอยู่ใน YouTube อยู่แล้วมันออกไปมันแก้ไขไม่ได้เลยเด้
นะฮะ หักแพงแบ่งปันเบิ่งแย่งหมอลำใจเกินร้อยมื้อนี้ขอเสียงคนที่อยู่สอดแจ้งดังๆเลยจ้า
ทุกอย่างมันชัวร์อยู่ อันนี้พี่น้อง หนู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 สิบอกเราตลอดว่าให้ลูกน้องเจ้าเรียนเป็นลูกบางคนเขามาหาเงินแต่เรามีโอกาสขึ้นไปช่องนึงเราไม่ได้อยากบอกขนาดนั้น
บ่แจ้งบ่เมื่อเริ่มมืออื่นนี่ล่ำบ่ไก่เด้ นะฮะหกโมงเช้าแจ้งจังปังหมอลำจังสิเริ่ม
แต่เขาเขาเขาเข้าใจลำบากใจมาก
ผู้ใดเมื่อก่อนแสดงว่าผู้นั้นคือฮอดผัว
ธรรมดานะ บานนี่กับสิมาว่า แมนอันนั้นอันนี้เออ
เอานี่สิ
มันไม่ใช่ แต่จริงๆแล้วอย่างทุกคนเขามีหน้าที่ของเขาเขาเป็นหลักอย่างเงี้ย
เอาแสดงว่าเป็นคนโสดเท่านั้น ขอเสียงคนโสดมาเวทีแล้ว
วันนี้ไปออกเลิกๆมัน ก็แมน ขนาดเราเรายังรู้สึกแบบท่านเป็นเฮ้า
โอ้ยเสียดายเด้ผู้ขาเอาเมียแล้ว
เออใช่ไหมล่ะแม่
เสียดายที่ผู้ขาเอาเมียแล้วสั่นสอบอ่ะ
เอา มาทุกปีโสดเด้
ว่าว่าเออ
ปีนี้พาลูกไผ่มาฝากยา
เออ
นะครับเอาเสียเวลาครับ
ประเด็นนี้นะครับนั่นก็คือซ้อแอนห่วงในเรื่องของคุณภาพของการแสดงที่มันออกไป แล้วก็เอาใจเขามาใส่ใจเรา เพราะว่าซ้อแอนก็เคยเป็นลักษณะแบบนี้คือเคยเดินสายกับวงคณะหมอลำมาก็หลายวงดังนั้นซ้อแอนก็รู้ดีนะครับว่าอะไรที่มันเหมาะสม สมแล้วนะครับที่เป็นซ้อสมแล้วที่เป็นหนึ่งในผู้บริหารอย่างแน่นอนของหมอลำใจเกินร้อยอยากจะให้ ทุกคนที่อยู่ในวงเนี่ยที่มันลงตัวที่มันวางพล็อตไว้แล้วได้โชว์ได้แสดงเต็มที่เต็มความสามารถของคนคนนั้น
ให้สมหวังนะคะ หมูเจ้ามักบ่าวรุ่นน้องแต่ว่าข่อยมักบ่าวเฒ่า
มันดีมันไหนมาเปล่าเท่าเลย
เอามันอบอุ่นได้ล่ะ
นะ
มันอบอุ่น
โอ้บุญเหรอก้อนกอดกันนี่จริงอยู่
ผู้เฒ่าเอาใจเก่งจะบ่ฮู้จักเด้
นี่ส่วนมากเขาก็เห็นแต่เจ้าเอาใจผู้เฒ่า
ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะฮะขอบคุณนะครับท่านคุณพ่อ เฉลิมชาติคุณแม่เพชรอินทรานะครับของท่านคณะเจ้าภาพวันนี้แอนอรดีบนเวทีของหมอลำใจเกินร้อยน่าจะเป็นงานแรกของอุดรธานีเป็นมา
แมนค่ะ
แล้วก็พรุ่งนี้ถึงวันนะครับที่วัดธาตุมังคลารามบ้านเชียงยืนนะครับวันนี้อบอุ่นใจนะฮะเอาพี่น้องเป็นหูเป็นตาซอยกันเด้
จ้า
ประคับประคองสถานการณ์ให้เขาได้มวลกันสอดแจ้งวันนี้หมอลำกันตะเวนบ่ขึ้นหมอลำบ่เลิกเพราะมืออื่นเดินทางไปบ่ไกล
บ่ไกล
นะฮะ เมื่อนี้พาลูกไผ่มาหายา แม่ แม่เป็นจังไหนถือใจบ่ แม่คันถือใจบอกที่พ่อแล้วเก็บเงินไว้หลายๆเด้อ
เก็บไว้ใส่หยัง
เอาก็สิไป ค่ารองเพิ่นเด้
โอเคแม่ว่า บ่แพงดอกแม่ ไปตั้งแต่พันแรกแล้วละ
นะครับ
หัวใจมาพารุ่นน้องแค่เพียงจับจอบมองมองหมายปองเอาไว้ในใจ
เขาตีกันนี่มุดจะถึงได้หรอ
มาแล้วว่ากันร้องเพลงนี่มันบ่ถือต้องว่า
เอาก็สิว่าถือ
คะแนนอรดีมากเบ้ารุ่นน้องคอยกันสิมากสาวเท่าแถวอำเภอเพ็ญไปแล้ว
ว่าสิบอกว่ามันข้าเจ้าตีกันญาติคอยตี บ่ต้องญาติกันเด้อคอยมีผู้บ่าวแล้ว
บอกเข้าไปเลย
บอกแน่
บอกอายก็ได้ ว่าน้องนั้นมีผัวแล้ว ฮักปานดวงแก้วแกงปานตาน้องสิทำใจ
โอ้ยละ
ร้องเพลงใดมากก็ร้องได้เบิด
ว่าไม่เบิดก็เป็นเอฟซีแอนเนาะ
เอาเอามาเบารุ่นน้องมาอีกรอบหนึ่งผู้ใดตีก็ตีกันไปผู้ใดมักม่วนก็อยู่หน้าเวทีครับ
และนี่คือบรรยากาศบางช่วงบางตอนบนเวทีหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยของบอสบอยและซ้อแอนเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับในค่ำคืนวันที่ห้าส่วนวันนี้วันที่หกก็ยังอยู่ที่จังหวัดอุดรเหมือนเดิมแฟนคลับที่อยู่ใกล้ก็อย่าลืมนะครับไปให้กำลังใจบอสบอยซ้อแอนกันเยอะๆสำหรับช่วงนี้นะครับเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะได้ห่างกันไปอีกแล้วสำหรับงานวงนะครับงานรับเชิญของซ้อแอนแฟนคลับมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับก็อย่าลืมพูดคุยคอมเมนต์กันเข้ามาแล้วก็ย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งนะครับกดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะไม่พลาดนะครับการอัปเดต ต่างๆจากช่องไทยสารคามพาเพลินสำหรับคลิปนี้ก็เป็นน้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มที่อร่อยอีกหนึ่งคลิป ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับคลิปนี้